ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาลงคอนเทนต์นี้นะครับ พี วี พี นะครับ ไม่ได้มาแนะนำตัวแต่อย่างใด ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ tier สี่ละ rank พันหกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะไต่ได้ถึงประมาณไหนนะครับ เจอพันเจ็ด ใช่นะครับผมจะใช้เป็นทีมนี้นะ ทีมน้องหมาเนาะ มีหมาตัว damage หนึ่งตัว แล้วก็คินาระ แล้วก็น้องคาคากุระ แล้วก็เป็นซากุระนะครับผม เนาะ ถ้าเจอทีมที่เร็วกว่านี้ผมกดออกเลยนะ เราเล่นทีมถึกเนาะ โอเค หมาเราเปิดก่อนนะครับผม
私と一緒にお月見しましょう。
ปึ๊บ
琥珀がいる限り大丈夫です。
หมาเรากางเขตก่อนนะครับ
月の光よ、我らを
โมเขา
照らしたまえ。
โอ้
レイジ、
ทีมโยนนี่นะ สอง โอ้ย เจ็บ เจ็บ อืม โมเปิดเลยดีไหม ให้คินาระดีกว่า ฮิวไว้ก่อนนะครับ อืม โอโรจิเขาโยนเทิร์นอีกแล้ว โอ้ แรงแรงแรง
心配しないで。私がみんなを守るから。
อืม
みんな、私と一緒にお月見しましょう。
เราก็ตีไปนะครับ ตีไปเรื่อยๆ ลดพลังโจมตี บัฟฮิวก่อนนะครับ
私の演奏に付き合ってくれてありがとう。
อือหือ เขาฮิวทีละหมื่น ไหวไหมเนี่ย แรงอยู่นะ
月の光よ、我らを照らしたまえ。その身で受けなさい。みんなを傷つけないでください。
อือหือ แรงจัง
大丈夫。私の力
บัฟลดพลังโจมตีนะครับ ลดความเสียหาย อืม
私は何だってできるのだ。
โอ้ย โอ้โห ลืมดูไฟให้โม้เลย เราต้องเอาตัวฮิวของเขาก่อนนะครับ ไม่งั้นเราตีไปเขาก็ชุบได้อะ
あなたのすべてを癒しますよ。
อืม ลดฮิวเขาก่อน ตายไหมเนี่ยเรา อือหือ แรงแรงแรง
琥珀は逃げません。みんな、私と一緒にお月見しましょう。
โยนเทิร์น อือหือ ตีไปนะครับ ตีไป ใช้เพลงส้ม อืม อืม โม ต่อไปก็เป็นทีม damage ของเรานะครับ น่า น่าจะชนะนะ ดูดูแล้ว รีบกดสิเพื่อน ฮัลโหล
私は何だってできるのだ。いい度胸じゃ。心配しないで。私がみんなを守る。大丈夫。
โอเค โยน turn อ่า โยน turn ให้ตัวไหนดีเนาะ คินาระแล้วกัน
レイジ。
โอเคครับ เราก็จะใช้ เราจะได้ฮิวด้วยนะฮะ ฮิว แล้วก็ตีหมู่ โอเค ผมว่าเราชนะละ
琥珀がいる限り。
ต้องเอาโอโรจิให้ตาย เฮ้ย อื้อหือ ลืมดูไฟอีกแล้ว รอดไหมเนี่ย อือหือ ไม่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  มันกินโอโรจิไปละ โอ้โห แรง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 
私の演奏に付き合ってくれてありがとう。
ทันไหมเนี่ยฮิวโอ๊ย เรียบร้อยครับผม เหลือแต่หัวงูละ หัวงูน่าจะทำอะไรเราไม่ค่อยได้ละ เก็บไปทีละหัวนะครับ
そんなに見つめるのは
อืม น้องหมาไม่มีกลางเขตแล้ว
琥珀は逃げません。
จะฮิวดีไหม ตีไปเลยดีกว่า ปึ๊บ โอ้โห ไม่ตายด้วย โอเค โยนให้คินาระนะครับ น่าจะปิดได้ไหม
次の曲。
กลางเขตแล้วกัน
みんなを傷つけないでください。
<laughs> ยืด อ่าเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนรูน เปลี่ยนมิตามะแป๊บ เอ่อ เปลี่ยนของคินาระนะครับ
厳島の言い伝え、聞いたことある？
นี่คินาระ พี วี พี เล่นเป็นยักษ์แดงนะครับ โอเค อืม นานมากนะ <laughs> เล่นตาหนึ่งถือว่านานมาก เจอพันเจ็ดอีกแล้วอ่ะ
みんな、
อือหือ
私と一緒に打ち切りしましょう。
กบเขาเปิดก่อนด้วย ไหวปะเนี่ย โดนป่าทีตายไหม
私は何だってできるのだ。
เขาน่าจะเล่นอุ่นไกเคียว damage นะ โอ้โห
お仕置きをしないとダメなようです。
รอดไหมเนี่ย โอ้โห ไม่รอด กดออกครับผม
みんな、ごめんね。
ต้องไปปั้น speed ของหมานะครับ เพราะว่า speed หมาผม ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น อืม เน็ตหลุดเหรอ เศร้าเลยเสียแต้มปะเนี่ย อ้าย อะไรนะเมื่อกี้มันขึ้นอะไรเนี่ย ยัวร้านแมทอะไรวะ ไม่นะ โอ้โห แพ้เฉย นี่ครับระหว่างรอเนาะ คินาระผมใช้รูนยักษ์แดงนะครับ โมะใส่เป็นพูดเงาเนาะ น้องหมาใส่เป็น จิโซ แล้วก็ซากุระใส่เป็นพูดไข่มุกนะครับ ส่วนคากุระใช้เป็น ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรใช้นักดาบอะ <laughs> เออ
みんなを傷つけないでください。
โหตัว damage เขาเยอะมาก แพ้อีกไหมเนี่ย เขามีตัวลด turn ด้วย นี่ไงตัวลด turn โอ้โห เปิดเร่ง turn ไปก่อนครับผม อือหือ
月の光よ、我らを照らしたまえ。
โดนบึ้มตายไหมเนี่ย โอ้โห แรงมาก แรงมาก โมตายแน่นอน โมเรา อือหือ ให้ อ๋อ โมเหรอเอาเป็นคินาระแล้วกัน โยน turn ครับผม
強い
อืม ยื้อได้นิดนึง ไฟมีเยอะ งั้นก็ใส่
皆、
บัฟไว้ก่อนเนาะ
私と一緒にお月見しましょう。
เร่งฮิวก่อน
あなたのすべてを癒しますよ。
ต่อไปชูเทนเหรอ ชูเทนไม่เท่าไหร่ เราตีเลยดีกว่า อีบา
この曲が終わったら、殺戮に消えていることでしょう。みんなを傷つけないでください。
อืม อีบากว่าจะเริ่มตรงนู้น
琥珀がいる限り
ไหวไหมนะ ต่อไปนะครับ ชูเทนเขาตีมา ป้าม อืม
眠りたい。
ทาคินี่ว่าลืม โอ้โห ทาคิ โอ้ โอ้โห หมาจะตายแล้ว buff ลด damage ก่อนนะครับ กลางลงไว้ก่อน อือหือ โอ้ถ้าโมตีไม่ตายนี่เราตายแล้วเนี่ย โอ้โห จบครับผม ทำไมเขาแรงกันมากเลย หัวร้อน หัวร้อนนะเนี่ย <laughs> ไม่นะ คนเดิมวะเนี่ย อือหือ
私と一緒にお月見しようよ。
เปิดไปครับด้วยหมากลางโล่ เขามีเมงเลกิ โอเค ตามด้วยชูเทน แล้วก็ฮิโยริโบนะครับ เก็บดอกทานตะวันครับ เก็บพลังงาน เขาโยน turn ไหม โยน turn ให้ชูเทน โอ้โห แรงจัง โมระเบิด อือหือ
月の光よ、我らを照らしたまえ。
เราเปิดที่ตีหมู่ก่อนนะครับ เล่นเพลงส้ม เออ ตัว damage เขาโมะเนาะ อืม โมะ damage ลดลงนะครับ เออ โยน turn ให้คินาระในการเก็บเพลงนะครับ เล่นเพลงฮิว โอเค ได้ turn ใหม่ มีทั้งฮิวและส้ม งั้นเก็บตัวน้องเมงดีไหม เก็บเมงก่อนเหรอ ได้ เก็บเมง เล่นเพลง โอ้ย โอ้โห ไม่เข้าเลยเว้ย อืม โอ้โห แรงมาก แรงมาก
みんな、私と一緒にお月見
ดูโมของเราบ้างนะครับ โอ้ <laughs> ทำไมไม่เห็นแรงเลย
みんな、
ไฟเหลือหก
私と一緒にお月見しましょう。
บัฟฮิลก่อนครับ โอ้โห เขาฮิวดอกห้าพัน กลางโล่ไปครับหมา น้องหมากลางโล่ โอ้โห turn อีกฝั่งรัวๆเลยครับ เขามีตัวเร่ง turn นะเนาะ โยน turn ไหมอะ
月の光よ、
อืม
我らを照らしたまえ。
โอ้โห โม โอ้โห โมเราตายแล้วนะครับ ไม่นะ หิวก็ยิงไป
残念だね。
อืม ใส่รุนยักษ์แดงไม่เห็นจะหิวเลย อืม ต้องลด damage โมอย่างเดียวละ ต่อต่อไปเรื่อย <laughs> เทียเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย บัฟลดโจมตีครับผม
月の光よ、
อื
我らを
ม
照らしたまえ。
โอ้โห ลดฮิวไปครับ ลดฮิว
春風。
โห ขนาดลดฮิวยังดอกเจ็ดพัน
心配しない。
อะไรกันครับเนี่ย
みんなを守る。大丈夫。
โอ้โห
みんな
แรง แรงมาก
と一緒にお月見しようよ。
จัดการตัวฮิวเลยดีกว่า
この曲が終わったら殺戮についている
กางเขตไปครับ
まだ夢から目覚めていないのね。酒の中で眠りたいよ。いい夢を見よう。大丈夫。私の力をみんなに。
อืม ยังไงครับ อืม เมงให้เมงเล่นก็เหรอ
すべてを。
โหหมา ผมว่าน่าจะได้แค่เธอเนี้ยแหละ ตายไหมเนี่ย อ๋อ ไม่มีไฟ
月の光よ、
เสียใจด้วยนะ
我らを照らしたまえ。
ตอดไปครับ ตอดไป โอเคครับ ฮิโยริโบ
私の演奏に付き合ってくれて
ตายไหม
ありがとう。
ไม่ตาย โยนเทิร์น เอ้ย ทำไมเขาฮิวกันแรงมาก
次の曲。
โอ้โห ใส่พูดต้นไม้
まだ夢か。
อะไรกันครับเนี่ย ทำไมคินาระผมมัน <laughs> ไม่เบิ้ลเทิร์นให้เลยเนี่ย
心配しないで。私はみんなを守るから。その恨み、力に変えて。
อื ม
影の中で眠り。
โอ้โห
あなたのすべてを癒しますよ。
ลด ลดฮิวไปครับ นี่ขนาดลดฮิวนะ
みんなを傷つけないでください。
すべてを。
โอ้โหโม โอ้โห เริ่ม เริ่มจะกันไม่อยู่ครับ damage เริ่มจะหนาละ
みんな、友達と一緒にお月見しようよ。この曲が終わったら、殺戮も消えていることになるわ。
ไม่เบิ้ลจริงๆนะเนี่ย
まだ夢。
โอ้โห
巨白は逃げません。私の力をみんなに。
โมระเบิด โอ้โห หมาตาย ไม่นะ โอ้โห ฮิวดอกหมื่นหก
すべてを
ยังไงครับเนี่ย
最初の白に戻る。
โอ้ ยอมครับผม
みんな、月の光を
อะไรกันเนี่ย ผม ผมว่า
照らしたまえ。
เปลี่ยนรูนคืนแป๊บ คินาระตีไม่เข้า ไม่เบิ้ล turn ให้เลย ไม่คุ้มเท่าไหร่เลยยักษ์แดง
神羅万象、みんな楽器に数えられるわ。
อ่า คินาระ นี่ครับ โอ้โห ลองดูต่อครับผม เศร้าเลย มาครับ เดี๋ยวตาสุดท้ายแล้วกันนะครับ อืม ชนะเป็นไหมเนี่ย แพ้อย่างเดียวเลยนะครับ
月の光を
โอ้โห กบ เวลสี่สิบหก
我らを照らしたまえ。
กบเขาเปิดก่อนหมา สองสี่เก้าเหรอ สปีดมันเนี่ย โอ้ ไม่ได้เล่นแล้วมั้งเนี่ย โยน turn ให้อย่างเดียวเลย ดูอุ่นไกเขาก่อนนะครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
私が預かっておくね。
โยน turn อีกแล้ว
レイジ、ハヤ
ปาด ปาดไป ตายไหมเนี่ย โอ้โห ไม่เหลือครับ เออ ขอ ขออีกรอบ หัวร้อน เดี๋ยวผมต้องเร่งทำ speed น้องหมาละ
愛別
เช้ากว่าเขาได้ไงวันเนี่ย
御像。
สองสี่เก้าหรอ เวลสี่สิบกว่า What
月の光を
โอ้ฮิกังบานะอีก
照らしたまえ。
นี่กัง damage เหรอ
大丈夫です。もうやめなさい。
โอ้โห เขาก็มีคินาระ
他の将。
เนี่ยเขาได้เบิ้ล turn อะแล้วดูของเราเล่นดีเราไม่ค่อยได้เลย โยโตะอ๋อ อืมตีทีเกาะแตก อย่างแรง ยังไงครับ ปิดปิดมิตามะเหรอฮันเนีย เอส พี โอ้โห อื้อหือ จะได้เล่นไหมเนี่ย เล่งเทิร์นอีกแล้ว โมระเบิดไป โอเคครับ ถ้าใส่คอนคุณชั่นได้ นี่ปิดมันไปก่อนเลย
次の曲。
โอเคครับ อืม บัฟฮิลครับผม
あなたのすべてを癒しますよ。
มีกลาง โห กลางเขตก่อนครับ
みんなを傷つけないでください。
โยนเทิร์นให้คินาระ โอเค อืม เทิร์นของเรากว่าจะมาถึงก็ น้องหมาทนไหวไหมเนี่ย โดนเร่งเทิร์นไปนะครับ โอ้โห โอ้โห โอเค เราได้เปิดต่อครับ หมาติคินาระไป เราเล่นเพลงซ้ำนะครับ เล่นออเรนจ์ โอเค อ่า ตาโมเรา ระเบิดตายไหม โอ้โห ไม่พอ ไฟไม่พอ อย่างซวย
みんな、私と一緒にお月見しましょう。
อืม หิวรัวๆปะเนี่ยคินาระ
この曲が終わったら、殺戮も消えていいることを願うわ。
บัฟลด damage นะครับ น้องหมายืนไหวไหมเนี่ย นนตีแรงมาก
琥珀は逃げません。
หึ ฟิลหมดยังเนี่ย โอ้โห โล่หมาหมดแล้วเหรอครับเนี่ย <laughs> ลืมดูเลย แย่แล้ว แย่แล้ว ไม่นะ ไม่นะ
こっちの春風。次の曲。
อือหือ ขอคืนนะครับ ขอคืน เอากบก่อนเลย
この曲が終わったら、殺戮も消えていることを願う。
ชอบเร่งเธอนะเหรอ ยอมไหม ยอมไหม
因縁の怒りに耐えられるかな。お仕置きをしないとダメだよ。強い
ระเบิดไปหนึ่งที
命を落とすことになります。
ลืมกลางโล่เลยเมื่อกี้
大丈夫です。
โอ้โห เริ่มแรงแล้ว ต้องเก็บฮิกังครับผม
私の演奏に付き合ってくれてありがとう。
โอเค น่าจะชนะละ
月の光よ、
ยอมไหมเพื่อน
我らを照らしたまえ。
まだ死なないだよ。
ยังไม่ยอม ยังไม่ยอม
勝の春風。
อืม ตีไปครับ เรียบร้อย ลาก่อนเพื่อน ตุ้ม
美貌になる生贄
โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับทีม พี วี พี ของไม่สุดสักอย่างเลยนะครับ เปิดไม่ค่อยทันเขาด้วยด้วย เพราะว่าอย่างน้องหมาผมใส่แค่ส speed ชิ้นเดียวเองครับ แล้วแบบอันอื่นมันไม่ลง speed ให้เลยอะ เออ เห็นไหมครับ มันก็เลยแบบ เปิดก่อนใครเขาไม่ค่อยได้เลย ก็เดี๋ยวขอเวลาไปทำทีม speed ไม่ใช่ดิ ต้องบอกขอเวลาไปเพิ่ม speed น้องหมานะ แล้วก็ตัวที่ผมกำลังจะปั้นมาลง พี วี พี ตัวต่อไปนะครับ นี่ผมจะเล่น อ๋อไหนว่า นี่โอโอทาเกะนะครับผม เอาไว้รีมูฟตัวละครของเขานะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ